อาร์เซน่อลเปิดตัวนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว นั่นก็คือเกปา อาร์ริซาบาลาก้า ผู้รักษาประตูชาวสเปน ที่ย้ายมาจากเชลซี คู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัวสุดถูกเพียง ห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ดีลนี้ประกาศอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันอังคารที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเกปาเซ็นสัญญากับอาร์เซน่อลเป็นเวลา สาม ปี หรือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด โดยบทบาทของเกปากับทีมปืนใหญ่นั้นชัดเจน เขาจะมารับหน้าที่เป็นตัวสำรองของดาบิดรายาเพื่อนร่วมชาติที่ยึดมือหนึ่งของทีมในเวลานี้สำหรับเกปานั้น หลายคนน่าจะรู้จักดี เพราะเขาเคยย้ายจากแอตเลติกบิลเบาไปอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นสถิตินายทวารที่แพงที่สุดในโลกณเวลานั้น แต่เส้นทางในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเกปากลับไม่สวยหรูอย่างที่หวัง หลังโชว์ฟอร์มไม่สม่ำเสมอ และช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถูกปล่อยให้เรอัล มาดริดและบอร์นมัธยืมตัวใช้งานสำหรับในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม เกปาจะสวมเสื้อหมายเลข สิบสาม ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้า ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ในพรีเมียร์ลีกของเจ้าตัวอีกครั้ง แฟนบอลอาร์เซนอลคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้ คิดว่าเกปาจะเป็น backup ที่ไว้ใจได้หรือไม่ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ